نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ เราเนี่ย วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากันทุกวัน โดยเฉพาะ ผู้ชายเนี่ย วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ทุกวันทุกเวลาละหมาด วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง5 เวลา ในขณะที่เราละหมาดเนี่ยพี่น้อง เราขอต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอิฮดีนัสซิรอตัลมุสตะกีม ขออัลลอฮ์ได้โปรดนำทางพวกเราสู่หนทางอันเที่ยงตรงด้วยเถิด เราขอกันอย่างนี้ แต่เราขอแล้วเราไม่ทำพี่น้อง วันนี้จะได้พูดคุยทำความเข้าใจกับพี่น้องว่าดุอาเนี่ย วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์แล้วเราไม่ทำเราไม่ปฏิบัติเราไม่ ประพฤติตัวให้อยู่ในคันลองตรงนั้น เราจะได้ในสิ่งที่ขอหรือเปล่า ขอต่ออัลลอฮ์ให้มีกินแต่ไม่ออกทำมาหากิน อย่างนี้การขอจะเป็นผลไหม ไม่เป็น ขอต่ออัลลอฮ์ให้หายจากอาการป่วยแต่ไม่ยอมรักษาไม่ยอมกินยา อย่างนี้จะหายป่วยไหม ไม่หาย แต่ถ้าอัลลอฮ์จะให้หายก็หายได้โดยไม่ต้องอาศัยยา แต่ว่าหน้าที่ของเราเนี่ย เวลาเราขอต่ออัลลอฮ์แล้ว เรามักจะลืมหน้าที่ของเรา ซึ่งเป็นหน้าที่ที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องเอาใจใส่นะครับ เพราะ หน้าที่ตรงนี้เป็นหน้าที่ที่เราถูกกำชับใช้ อยากจะเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายที่ดีแข็งแรงกินอาหารไม่ได้เลือกอะไรนะออกกำลังกายก็ไม่ได้ออกเลยไม่ได้ ปฏิบัติตัวให้อยู่ในคันลองของคนที่อยากจะมีสุขภาพที่ดีก็ขอต่ออัลลอฮ์อย่าอัลลอฮ์ได้โปรดประทานเสียหะสุขภาพร่างกายที่ดีให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดแต่ไม่ปฏิบัติตัวให้อยู่ในคันลองของคนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่ได้พิถีพิถันเรื่องอาหารไม่ได้ออกกำลังกายอย่างนี้นะหรือพี่น้องที่เราจะได้รับ การมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไม่ได้รับ ข้อสำคัญก็คือเราขอแล้วเราต้องทำถ้าขอแล้วไม่ทำยังไงก็ไม่ได้ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวางคันลองเอาไว้แล้ว หิวข้าวขอต่ออัลลอฮ์ให้อิ่ม ถ้าอัลลอฮ์จะให้อิ่มได้ไม่มีปัญหา แต่เราต้องทำหน้าที่ของเรากินข้าวสิครับมันจะได้อิ่มกินอาหารสิหาโน่นหานี่กินสิจะได้อิ่ม เป็นต้น นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ยปล่อยปละละเลย โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้นะครับพี่น้อง เป็นยุคที่บรรดาอุลามะเนี่ยตั้งฉายาว่าเป็นอุมมะตุดดุอา เป็นประชาชาติที่ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะปัจจุบันนี้เราเป็นอย่างนี้กันใช่ไหมพี่น้องเขาเรียกว่าอิกซารุดดุอาบิลาอามัล ได้แต่ขอดุอากันอย่างมากมายโดยไม่ปฏิบัติหน้าที่ ขอแล้วไม่ยอมทำขอแล้วเป็นบุคคลที่ปล่อยปละละเลยในการที่จะปฏิบัติไปตามคันลองที่เราจะได้รับตามสิ่งที่เราขอ ขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่ายาอัลลอฮ์ ได้โปรดนำทางเราสู่หนทางที่เที่ยงตรงได้เถิดก็ไอ้ทางที่เที่ยงตรงเนี่ยไม่ได้ศึกษาเลยไม่ได้ทำความเข้าใจเลยไม่ได้หาความรู้เลยไม่ได้เสาะแสวงหาถามทำนู่นถามคนนี้เรียนกุรอานเรียนหะดีษ ไม่ได้ศึกษาเลยและก็ไปขอต่ออัลลอฮ์ว่ายาอัลลอฮ์ได้โปรดนำทางเราสู่หนทางที่เที่ยงตรงได้เถิด ถามว่า เราจะได้ไหมเนี่ย หนทางที่เที่ยงตรง ขอต่ออัลลอฮ์ให้นำทางชีวิตเราสู่หนทางที่เที่ยงตรงแต่ทางที่เที่ยงตรงนะมีไว้แล้วชัดเจนเราไม่ยอมเรียนไม่ยอมทำความเข้าใจไม่ยอมฟังไม่ยอมศึกษาหาความรู้ แน่นอนอย่างยิ่ง ดุอาของเราก็ไร้ผล แล้วก็ขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากันทุกวันว่าอิฮดีนัสซิรอตัลมุสตะกีมในซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ เรากล่าวกันทุกวันใช่ไหมกล่าวกันทุกคนใช่ไหมโดยเฉพาะผู้ชาย ไม่มีภาวะที่เลือดประจำเดือนมี ก็ต้องละหมาดทุกวันวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง5 เวลาถ้าละหมาดสุนัตอะไรอีกเนี่ยนะ บอกตรงๆเนี่ยเรากล่าวซูเราะห์นี้เนี่ยนะครับ ไม่ต่ำจาก30 ครั้งต่อวันถ้าหากว่ารักษาในเรื่องของสุนนะรอวาติบด้วยคือละหมาดสุนัตประเภทก่อนฟัรดูแล้วก็หลังฟัรดูครบด้วย ไม่ต่ำจาก30อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดนำทางเราสู่หนทางที่เที่ยงตรงได้เถิดขอกันอย่างนี้ตลอดเวลาแต่ไม่ยอมทำในที่นี้ก็คือไม่ยอมที่จะขนขวายศึกษาหาความรู้ว่าทางที่เที่ยงตรงที่ท่านนบีนำมาทางที่เที่ยงตรงที่กุรอานได้บอกเอาไว้เนี่ยมันต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้าง มีหลายภารกิจ ทางที่เที่ยงตรง อยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับเพื่อนฝูงเพื่อนบ้านเพื่อนที่ทำงานทางที่เที่ยงตรงทำยังไง อยู่กับการค้าขายทางที่เที่ยงตรงทำยังไงสอนหนังสืออยู่กับนักเรียน ทางที่เที่ยงตรงทำยังไง ทำธุรกิจทางที่เที่ยงตรงทำยังไงทุกอย่างมีทางที่เที่ยงตรงทั้งหมดเลย อิสลามมีไว้พร้อมสมบูรณ์แล้วเพียงแต่คนคนนั้นเนี่ยขอต่ออัลลอฮ์แล้วไม่ยอมที่จะทำไม่ยอมที่จะปฏิบัติ อุลามะอธิบายอย่างนี้นะครับพี่น้อง ดูอา ขอต่ออัลลอฮ์และก็หวังจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเดียวเนี่ย แล้ว สิ่งที่เราขอต่ออัลลอฮ์จะเกิดขึ้นไหม เช่นพี่น้องโรฮิงญาเดือดร้อนอย่างหนักพี่น้องในซีเรียเดือดร้อนอย่างหนักพี่น้องในปาเลสไตน์เดือดร้อนอย่างหนักพี่น้องที่อยู่อะไรในอิรัก นะครับเดือดร้อนอย่างหนักก่อนนี้ก็ที่อัฟกานิสถาน เดือดร้อนอย่างหนัก เราก็ขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโอ้อัลลอฮ์ ข้าพเจ้าขอต่อพระองค์ อันตุอีดุลบุสตอวัลฟุกรอวัลมาซากีนวัลมุฮตาจีนวัลมุตดัรริรีนโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดช่วยเหลือ บุคคลที่ไม่มีอะไรที่จะกินบุคคลที่ไม่มีอะไรเลยบุคคลที่ยากจนข้นแค้นบุคคลที่มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือบุคคลที่ได้รับความเดือดร้อนได้รับความทุกข์ร้อนจากเหตุที่มันเกิดขึ้นเราก็ขอต่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือ แล้วเราล่ะพี่น้อง เราขอต่ออัลลอฮ์ ให้พระองค์ได้ช่วยเหลือแต่เราเนี่ยทำหน้าที่ของเราบ้างหรือเปล่าพี่น้อง เราลืมหรือเปล่าในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ท่านนบีมากำชับเอาไว้ เขาจึงบอกไง อันนะกุลลุมายัสตะตีอะยุอีนาบิชักกิตัมรตินบิชิกกิตัมรติน วะฮุวะมัสอูลอามามัลลอฮ์ วะอะลัยฮิอัยยุสฮิมาบิชักกิตัมเราะห์ซุมมะยุลฮิกุฮูบิดดุอา เป็นหน้าที่ของเราสำหรับผู้ที่มีความสามารถที่จะช่วยเหลือคนเหล่านั้น อ้าวไกลไปส่งความช่วยเหลือส่ง แรงสนับสนุนทางด้านปัจจัยไปไม่ถึงทำยังไงพี่น้อง พี่น้องโรฮิงญาตรงนี้พี่น้องในประเทศไทยที่เขากำลังเดือดร้อน นะครับ White Channel นะครับ สหกรณ์อามานะห์และกับมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติเนี่ยรวมตัวกันในการที่จะช่วยครอบครัวที่ยากไร้ ที่เขายากจนจริงๆเรามีกรรมการมีผู้ตรวจสอบมีผู้ดูแลว่ายากจนจริงๆต้องการที่จะช่วยเหลือคนเหล่านั้น เราสามารถที่จะช่วยเหลือได้ไหมเพราะทุกคนจะต้องถูกอัลลอฮ์สอบถามที่น้อง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องสอบถามเรานะว่าทุกๆคนที่มีความสามารถช่วยเหลือแม้ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเพียงครึ่งหนึ่งของเม็ดอินทผลัม เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอิตตะกินนาร์ จงยำเกรงจงเกรงกลัวไฟนรก นะ วะลาบิชิกกิตัมรติน แม้ว่าจะด้วยการบริจาคเพียงครึ่งหนึ่งของอินทผลัม มีอินทผลัมเม็ดหนึ่งอะนะ ลูกหนึ่งอะนะพี่น้องเอาครึ่งหนึ่งถ้าสามารถบริจาคตรงนั้นได้ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนได้ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากช่วยเหลือคนที่ยากจนขัดสนได้ เป็นอามานะห์ของเราที่จะต้องถูกสอบสวนนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คืออามานะห์ของเราพี่น้องครับ ตัวของเราวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโอ้อัลลอฮฺได้โปรดช่วยเหลือคนเหล่านั้นด้วยเถิดได้โปรดให้อาหารให้ความอิ่มหนำสำราญให้ความปลอดภัยต่อคนเหล่านั้นด้วยเถิด เป็นอุมมะตุดดุอา อิกซารุลมินัดดุอาบิลาอามัล พวกเราเป็นประชาชาติที่ขอดุอากันมากเหลือเกิน แต่เป็นการขอดุอาโดยไม่ทำหน้าที่โดยไม่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะอยู่ในเรื่องใดก็ตามแต่พี่น้องเพียงการขอดุอาอย่างเดียวไม่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ทำภารกิจใดๆเลย ถือว่าใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นที่เราขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าอัลลอฮ์ได้โปรดให้ลูกของข้าพระองค์อยู่ในทางนำด้วยเถิดให้เขาเป็นบ่าวที่ดีของพระองค์ให้เขาเป็นบุคคลที่สร้างประโยชน์ทางด้านศาสนาเพื่อพระองค์ แต่ไม่เคยให้ลูกเรียนรู้เรื่องศาสนาเลยไม่เคยที่จะหาทางที่จะให้ครูมาสอนกุรอานมาสอนอะไรนะเรื่องของศาสนาให้แก่ลูกๆไม่เคยทำหน้าที่ของการที่จะเลี้ยงลูกให้เติบโต เพื่อเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เคยทำหน้าที่ตรงนี้เลยพี่น้อง แล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์กันอย่างเดียว เราทำตัวถูกต้องไหม เพราะนั้นไอ้คำว่าขอแล้วไม่ทำเนี่ย อุมมะห์ ประชาชาติอิสลามทั้งประชาชาติในยุคนี้เนี่ยที่บรรดาอุลามะตั้งฉายา ประชาชาติในยุคนี้ว่าเป็นอุมมะตุดดุอา เป็นอุมมะห์ประชาชาติที่ขอดุอาอิกซารุดุอาบิลาอามัลขอดุอากันเยอะเหลือเกินโดยที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ที่เราจะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ในเรื่องนั้นๆจะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ในเรื่องใดก็ตามพี่น้องเราต้องทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ตรงนั้นด้วย หลังจากนั้นก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือทำอย่างเดียวโดยไม่ขอดุอานี่ก็ผิด ขอดุอาอย่างเดียวโดยไม่ทำนี่ก็ผิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุมมะห์ประชาชาติในปัจจุบันเนี่ยขอดุอากันอย่างเดียวเป็นส่วนใหญ่ แต่ไม่ยอมที่จะประพฤติปฏิบัติ ดังนั้นขอให้เราได้กลับมาทบทวนดูนะ เราจะต้องถูกสอบสวนนะอัลลอฮ์ ต้องถูกสอบสวนนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สามารถ ที่จะทำอะไรอะไรเพื่อศาสนาของพระองค์ที่จะช่วยเหลือคนยากคนจนคนเดือดร้อนที่จะมีส่วนร่วมในการที่จะเผยแพร่ศาสนาของพระองค์แม้ว่าจะช่วยเหลือเพียงครึ่งหนึ่งของ เม็ดอินทผลัม ก็ให้เรา มีส่วนร่วมในภารกิจต่างๆเหล่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งภารกิจของศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนยากคนจน คนที่เดือดร้อนคนที่ขัดสน นะครับคนที่เกิดปัญหาแห่งความทุกข์ร้อน นะครับหรือว่าในหนทางที่จะนำเอาศาสนาเนี่ย ไปสู่ผู้คนที่ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจซึ่งแน่นอนอย่างยิ่งต้องใช้งบประมาณเยอะแยะมากมาย แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่า พ้นจากความสามารถของเราไม่ใช่ เพราะท่านนบีบอกว่าทุกคนต้องช่วยเหลือกันนะแม้ว่าจะเสียสละเพียงครึ่งหนึ่งของเม็ดอินทผลัมก็ตามแต่ ครึ่งหนึ่งของเม็ดอินทผลัมพี่น้องราคาเท่าไหร่ อินทผลัมปานกลางปานกลางนะราคากิโลละ200สมมุติอย่างนี้นะหรือกิโลละ300บาทเม็ดนึงนะแล้วก็ครึ่งหนึ่งผ่าสองเนี่ยพี่น้อง ตกประมาณ บาทหนึ่ง2 บาท3 บาท5 บาท หากแม้ว่ามีความสามารถช่วยเหลือเพียงแค่นั้นเนี่ย เราถูกสอบสวนนะอัลลอฮ์ ว่า พระองค์จะสอบถามแล้วช่วยเหลือบ้างไหมเพราะท่านนบีมาสอนว่าการที่เราจะช่วยเหลือในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ยแม้ว่าจะเป็นการช่วยเหลือ เท่ากับราคาของครึ่งหนึ่งแห่งเม็ดอินทผลัมเราก็ต้องช่วยเหลือ ยิ่งช่วยอัลลอฮ์ยิ่งให้เพิ่มยิ่งขอบคุณต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ยิ่งให้เพิ่มนี่คือสัญญาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นขอให้เราได้กลับมาทบทวนดูนะพี่น้อง ขอต่ออัลลอฮ์ให้ช่วยเหลือคนยากคนจนขอต่ออัลลอฮ์ให้ช่วยเหลือบุคคลที่กำลังเดือดร้อนเราขอแล้ว <coughs> เราทำหน้าที่ของเราแล้วหรือเปล่า เราขอแล้วเราไม่ได้ทำหน้าที่ของเรา เพราะฉะนั้น เราขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราต้องถามตัวเองอยู่ตลอดเวลานะ วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์แล้วเราทำไหม วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์แล้วเราปฏิบัติหน้าที่ไหม ทำโดยไม่ขอก็ผิดขอต่ออัลลอฮ์โดยไม่ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ทำก็ผิดพิจารณาเรื่องนี้ให้ดีนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.